นี้ผมมาเตรียมดินนะครับ สำหรับปลูก ดาวเรืองชุด ออกดอกตอนตรุษจีนนะครับ วันนี้วันที่1พฤศจิกาเฮ้ยวันที่1ธันวาครับขอโทษวันที่1ธันวา ก็เราได้ทำการ ไถนะครับ บริเวณนี้ผมปลูกซ้ำมาหลายรอบแล้วครับ ตรงนี้ประมาณ4รอบแล้ว นะครับ บริเวณที่ท่านเห็นนะครับนี่ผมไถดินไว้ นี่ผมก็ ไปซื้อแกบขี้ไก่มาแล้วครับ มาคันรถหนึ่ง เราไปซื้อที่ หน้าโรงเขาเลยเนี่ยเขาคิดเราแค่กระสอบละ15 บาทครับ แต่ปกตินี่เขาจะขายกันอยู่ที่กระสอบละ25 บาท แต่เราไปบรรทุกมาเองครับ ผมเอามาวันนี้คันรถหนึ่ง เดี๋ยวผมขอจับกล้องดีๆก่อน ชักจะมั่วใหญ่ละ นะครับ ครับ กระสอบกระสอบนะอย่างนี้ ดินของผมนี่มันปลูกซ้ำมาบ่อยมันก็เลยดูเหมือนว่ามันจะธาตุอาหารมันจะไม่ค่อยมีแล้ว ผมเคยโรย ขี้วัวไปแล้วนะครับแต่ผมดูแล้วมันยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยจะอัดขี้ไก่ให้เต็มสูบไปอีกรอบหนึ่ง นี่ผมเอามานี่ทั้งหมด170กระสอบนะครับ ที่ตรงนี้มัน3 ไร่ ที่3 ไร่ผมกะไว้ว่าใช้ประมาณ150กระสอบ แต่ผมเอาสำรองมา อีก20กระสอบ เผื่อเอาไว้ใช้ตอนที่เราปลูกไปแล้วแล้วก็ไป โรยหน้าโคนมันอีกสักรอบ ครับ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บผมจะแก่โรยเลยนะครับโรยให้รอบเลยโรยให้ทั่วเลย โรยให้รอบเลยโรยเสร็จแล้วก็ จะใช้โรตารี่มาปั่นดินในสักรอบหนึ่งครับ เพราะเราไถไปแล้ว อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะปั่นดินไปสักรอบหนึ่งใช้โรตารี่ปั่นดินไป แล้วก็ โรยด้วยปูนขาวอีกรอบหนึ่งครับพักดินไว้สัก 4-5 วัน แล้วเราก็เริ่มทำระบบน้ำ รดน้ำให้ชุ่มสัก2 วันครับ แล้วเราก็จะทำการปลูก ผมว่าจะปลูกประมาณวันที่5ที่6เนี่ยครับโดยประมาณนะครับ วันนี้วันที่1ยังพอมีเวลาครับ ประมาณวันที่5ที่6นี้ผมจะปลูกละ ช่วงนี้ครับดาวเรืองนี่ก็ จะเป็นชุด ทองส้มวินเทอร์นะครับ011ครับแล้วก็ สีเหลืองไข่นะครับล็อกโควินเทอร์011หรือบางรหัสก็เป็น001นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มฤดูกาล ของ ปีใหม่เลย เป็นเดือนช่วงเดือนมกราช่วงเดือนกุมภาครับผมจะใช้สายพันธุ์นี้นะครับ อากาศที่ ผมอยู่นะครับบริเวณนี้ปากช่องมันอยู่เชิงเขา อากาศเย็นแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ <coughs> วัดอุณหภูมิต่ำสุดตอนประมาณตีห้า 17 องศาครับ แต่ตอนกลางวันนี้อากาศจะเย็นสบายแต่แดดร้อนครับ แต่ถ้าเราอยู่ในร่มเนี่ยอย่างผมอยู่บริเวณ หน้าบ้านตัวเองที่มีร่มเนี่ยก็อากาศจะลมพัดมาก็จะเย็นๆหน่อย แต่พอเราเดินออกมาข้างนอกอย่างนี้มันจะร้อนนิดนึงเพราะว่าท้องฟ้าโปร่งครับ แดด ค่อนข้างแรงมากเลย ระบบน้ำที่ผมจะใช้ก็จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับเดี๋ยวผมต่อท่ออะไรไว้ เดินสายไว้หมด มันจะสิ้นเปลืองเฉพาะรอบแรกครับรอบต่อไปก็ไม่เปลืองแล้วผมจะใช้2ระบบนะครับคือเป็นสปริงเกอร์ด้วย นะครับสายสปริงเกอร์อะไรของเราก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ เป็นระบบสปริงเกอร์ด้วย อายุการออกดอกตั้งแต่วัดนับวันลงดินนะครับอายุเขาจะออกดอกค่อนข้างเร็ว อยู่ที่ประมาณ40 วันนะครับ จะเริ่มเห็นดอกใหญ่ๆเลยจะเริ่มได้ตัดดอกจะได้เขาเรียกว่าเริ่มเล็มแล้วครับ45 วันนี่คือดอก เรียกว่าตัดมีดแรกได้เต็มที่เลย เพราะฉะนั้น ถ้าผมปลูกประมาณวันที่5ที่6เนี่ย ครบ1 เดือนก็จะเป็นวันที่5ที่6ธันวาอีก10 วัน ก็40 วันนี่วันที่15ออกดอกนี่ผมกล่าวว่ามีดแรกนี่ประมาณวันที่20 มกราครับ ตรุษจีนปีนี้วันที่29มกราก็จะพอดีครับ ใครที่สอบถามผมมาว่าชุดนี้ออกดอกทันตรุษจีนไหมบอกก็เลยว่าปลูกช่วงนี้ครับ ก่อนวันที่10มกรานี่ท่านได้ตัดดอกตรุษจีนแน่นอนแต่ถ้าอยากให้ดอกมันดก ดอกมันเยอะก็รีบเลยครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ที่โรงเพาะต้นกล้าเรายังมีต้นกล้าอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเพราะว่าผมเตรียมไว้สำหรับคนที่ จะปลูกออกดอกวันตรุษจีนครับ ตอนนี้ผมยังมีต้นกล้าอยู่เป็นสีทองส้มนะครับถ้าสีเหลืองไข่นี้น่าจะหมดแล้ว ใครที่ต้องการสีทองส้มนะครับเป็นต้นกล้าสีทองส้มรีบออเดอร์มาได้เลย นะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดีครับจากนี้ไปถึงวันที่5ถ้าท่านสามารถสั่งได้นี่ ท่านสามารถปลูกก่อนวันที่10ได้จะดีมากถ้าหลังจากนั้นไปนี่ก็ดอกมันจะได้น้อยครับ มันยังไม่ถึงกับดก เดี๋ยวพอลูกค้าต้องการออเดอร์จำนวนมากท่านจะไม่มีดอกมาให้นะครับ มีคำถามถามผมถ้าเราโรยขี้ไก่นี่เรากลัวเชื้อโรคไหมโรคเชื้อราจะมีไหมผมบอกว่าไม่กลัวครับ หนึ่งคือเรา โรยปูนขาวทับหน้ามันไปอีกรอบนึงเนี่ยแล้วก็ฤดูนี้เป็นฤดูหนาวแล้วเรื่องฝนตกเรื่องอะไรมันก็จะไม่ค่อยมีเรื่องโรคเชื้อราที่เกิดจากน้ำฝนนี่จะไม่มีแต่จะเป็นราน้ำค้างครับถ้าฤดูนี้จะเป็นราน้ำค้าง รานี่จะขึ้นมาจากด้านบนครับ มันจะไม่ลึกขึ้นมาจากด้านล่างแล้วมันจะเป็นราคนละชนิดกันเพราะฉะนั้น ถ้าท่านช่วงนี้ก็ ปลูกก็จะเป็นฤดูที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ปลูกยากเท่าไหร่ มันจะยากก็ตอนที่ หนอนมันเยอะครับ เอาครับอันนี้ก็คือขั้นตอน ที่ผมมาบอกเรื่องของการ ที่เราจะบำรุงดินนะครับ โรยขี้ไก่ นี่เป็นแกบขี้ไก่ ผมซื้อมาจากโรงเลี้ยงไก่เลยนะครับ บริเวณผมนี่โรงเลี้ยงไก่ ก็พอมีครับบริเวณ แถวใกล้ๆเขตจังหวัดลพบุรีครับที่ผมไปซื้อมา ห่างจากผมไปนี่ประมาณ40กิโลเท่านั้นเองผมก็ไปบรรทุกมาเองครับ ถ้าให้เขามาส่งเขาคิด25บาท23บาทโดยประมาณครับแต่ถ้าเราไปเอาเองเนี่ยเขาคิดแค่15บาท บอถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามมาดูครับ ผมยังมีเบอร์ของน้องคนที่จำหน่ายอยู่ บอกว่ามาจากเกษตรล่ำซำนี่จะได้ราคานี้เลยนะครับ บอกว่ามาจากเกษตรล่ำซำจะได้ราคานี้เลย แต่ถ้ามีเพจ ที่เราไม่สามารถไปเอาเองได้ครับเขาไปส่งก็จะต้องคุยกับเขาครับอีกราคาหนึ่ง นะครับ ทำอะไรสนใจนะครับต้นกล้าดาวเรืองทองส้มนะครับช่วงนี้รีบออเดอร์สั่งมาได้เลยครับเรายังพอมี จัดจำหน่ายอยู่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปเตรียมดินสั้นๆครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อง ต่อระบบน้ำระบบอะไรให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ